ฮอตปังฉุดไม่อยู่จริงๆค่ะ เรียกได้ว่าไม่ได้เติบโตเฉพาะในประเทศไทยค่ะ กับที่อ้อนถืออยู่นะคะสองตัวนี้คือตลาดกระดูกค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าณวันนี้ยอดถล่มทลายจริงๆ รวมไปถึงยังมีตัวไหนนะเหมียว
ตัวกรดไหลย้อนตัวนี้นะครับ
กรดไหลย้อนนะคะ ซึ่งสองตัวนี้นะคะต้องบอกว่าที่สุดแล้วค่ะในวันนี้นะคะ และไม่ได้เติบโตในไทยตอนนี้ไหลรัวไปที่ไหนนะคะ
ไปหลาย ๆ ประเทศเลยส่งไปทั้งอเมริกาออสเตรเลียมาเลเวียดนามแล้วตอนนี้ปังมาก
อ่า
ๆในลาวใช่
ปังมากๆคือที่ลาว
ที่ลาวปังมากคนหาซื้อนะที่เวียงจันทน์แล้วก็ทุกแคว้นทุกเขตเลยตอนนี้อยากให้พี่อ้อนแบบ
ใช่ค่ะ
confirm นิดนึงสินค้าเรา
ค่ะ บอกเลยค่ะว่าเอาจริงๆ ถ้ามันไม่ work มันไม่สามารถที่จะเติบโตได้ตรงนั้น และบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่ง Product ที่มีแต่คนร้องเรียกหาและเป็นการซื้อซ้ำโดยวิธีธรรมชาติจริงๆ นั่นหมายความว่าวันนี้นะคะ ใครที่ต้องการนะโดยเฉพาะพี่น้องชาวลาวนั่นเองนะคะ เราพร้อมที่จะส่งต่อ แล้วก็พร้อมที่จะให้ทุกคนได้ผลลัพธ์รัวๆไปกับพวกเราแล้วในวันนี้
ใช่สำหรับใครที่สนใจอยากเป็นตัวแทนหรืออยากซื้อไปทานลองทานดูนะตอนนี้ทุกคนที่สปปเนี่ยสบายใจได้เลยเพราะของอยู่ที่สปปลาวหมดแล้วทั้งตัวกรดไหลย้อนและตัวกระดูกซื้อง่ายแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยถ้าเกิดสนใจอยากให้
อ่า อ่า
ทักแชทด้านล่างได้เลย
เขาเรียกว่าใครที่แบบอยากจะท้าพิสูจน์ว่า Product work จริงหรือเปล่านะ วันนี้มาท้าพิสูจน์ร่วมกันกับอ้อนกับพี่เหมียวได้เลย ทัก inbox มาพูดคุยกับพวกเราได้